สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เฮาเดินทางมาถึงแล้วครับบางส่วนครับพี่น้อง นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าคันครับอยู่ข้างนอกอีกสองคันครับพี่น้อง นี่เป็น บรรยากาศครับ
ติดลมมาพร้อมเจ้า
ฮะ
ติดลมมา
ติดลมยังไงเฮาจอดข้างบน
มาแล้วคุณมาแล้ว
เพราะพื้นที่ดีเนาะ
อุ้ยตัวด่ากันมาพี่น้องคุณไหม
สนามแบบ
ตัวด่ากันมา
สุดยอดเลยเนาะสนามดีแห้ง
พวกหวงมาก
ไปพาไปเล่น
ฮะโอ้ยมาหมุนสีพอ
มามุนโอ้
โอ้ยย่านดิข่อยเป็นคนวิ่นหัวไงแม่ ไม่อยากเนี่ยสิมันจะสิ
รถไฟอันนี้
ไม่พอยังก็ไป
สิงสาสวรรค์นะ แล้วแลนไม่ใส่ล่ะ บ่ กะลาเป็นคนบอกทางเข้ามาบ่แม่นติ ผู้รู้ทางอีกแล้วครับท่าน มาแล้วครับพี่น้องอีกหนึ่งคันครับพี่น้อง รถบัส เดินทางมาฮอดแล้วครับไปลงอยู่ไสบูครับ มาแล้วครับ ผมเบิ่งไฟให้เพิ่นนอนกันพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นนอนบ่ได้ครับ
ถ้าเธอบ่ทันได้ดีถอยไปอีกหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ลูกเต้า ลูกเต้าแม่ลงไปมาเจ้าสิบ่ได้นอนเมื่อคืน
แม่นอยู่ครับ
ถอยลงอีกนิดนึงเออนี่ทั้งผมสิอยู่นี่เจ้าสิบ่ได้นอน
ปล่อยไฟก่อน
ถอยลงไปให้มันหลับกันหน่อยนึง
ครับพี่น้องถอยให้รวมกันไว้นิดหน่อยครับพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้มันเป็น ฟัง ฟังลงของเด็กหน่อยครับพี่น้อง เราเลยถอยมาให้มันเลื่อมกันไว้นิดนึงครับพี่น้อง ข้างหลังขอดเบิดแล้วครับ ครับ ฮะ
รถมันแล่นบ่รถแล่นเข้าแล่นออก ทางรถ
ได้อยู่นี่ ถ้าเอาลงมาเสมอกันก็ได้ครับ บ่ให้บ่ให้เราถอยเราถอยบ่ได้ถ้าเราถอยอ่ะเด็กหน่อยมันจะย่างลงบ่งผมผมสิบ่ได้นอน บ่มันมีทางรถเขาอยู่มีทางรถ พอแล้ว มาหอดเบิดแล้วครับพี่น้อง ใช่ เป็นแนวกิน นี่ครับทางผู้จัดกะมาฮอดแล้วครับพี่น้อง ก็น่าจะบอกจุดตั้งเวทีจุดหยังครับพี่น้อง
ก็เวียงแล้วก็วันสุดท้ายหมายประทับรถผม
ก็ประมาณตีสองเหมือนกัน
ครับ
แต่มื้อนี้การันตีได้ว่าซอดแจ้ง
ก็แจ้งกันนะครับ
โลโลเอา
สอดแจ้ง
วันนี้
สอดแจ้งโกโลได้นะ
ประมาณที่เด็ด
สุดยอดครับ
เอาแนวทางก็จะประมาณเวทีก็จะประมาณแถวๆนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังจะให้เขา อ้อมสังสีให้
อืม
หรือหรือ
เอาเอารถจอดดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยกว่าไม่ต้องรถไม่ต้อง
เนาะ อ่า รถจอดก็ได้เนาะ
เอารถจอดแนวบนแนวปูน รถหกล้อจอดบนแนวปูน
แต่ ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนนี้ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับผมไม่มีปัญหา
เผื่อเขามาเที่ยวเล่น
ครับเพราะว่าถ้าถ้าเราเอาเต็นท์ไปติดเขาเนี่ยเดี๋ยวงูมันร่วง ครับ ผมก็เลยว่าจะเอารถเอารถหกล้อ ยืนยืน ยืนแนวปูนแล้วก็ขยับออกมานิดนึงรถเครื่องปั่นก็น่าจะอยู่ พื้นที่มันกว้าง
ก็กำลังได้
ที่แรกว่าจะแนวขวาง
พื้นที่จอด
ซ้อนกันก็เขาตั้งประตูไม่ได้
พื้นที่ตั้งเวทีครับพี่น้อง
เขาก็เลยขอ
รถบัสเฮาน่าจะเข้าปิดหลังบ่ได้ครับ
มันสถานการณ์
น่าจะเอาหกล้อปิดครับหรือว่ารถบัสเฮาปิดครับต้องท่าเบิ่งพ่อยุทธครับพี่น้อง
รถ ก็คงไม่ถอยอยู่เครื่องปั่นก็น่าจะประมาณนี้นับไปอีกยี่สิบเมตรก็น่าจะประมาณล้อรถ ครับ ประมาณล้อรถพอดีหน้าเวที รถบัสแล้วจอดแนวปูเลย นะ รถบัสจอด เออมันจอดได้ก็ดีแต่ว่ามันถือว่าแตกก็จะสูงก็ก็ต้อง
รถบัสอันตรายครับ
เนี่ยมันแตก
รถบัสอันตรายครับ
มันสั่นก็ยืนอยู่แนวดิน เออแล้วดินเราก็โผล่โผล่โจกออกไปนะ
รถบัสไปเหยียบอะอันตราย
เป็นว่าไง
เพิ่นสิให้เราเอารถบัสเข้าไปเหยียบข้างในไปกั้นข้างในอะถ้ารถบัสไปเหยียบอันตรายให้หกล้อเปล่าไปอันนี้ดีกว่า
บัดนี้ผู้เขามาเที่ยวงานสวนสนุกเขาสิอยู่จังไดบัดนี้เขาสิ
แม่นครับ
ย่างมาเที่ยวมาเล่นได้อยู่บ่
ถ้ารถบัสรถบัสอยู่แนวดินได้อยู่ แม่นครับ
แต่ว่ามันน้ำหนักหลายมันขับว่าได้เขาเขา
เสากลมยกได้บ่ล่ะ
เสาโกนี่เคลื่อนได้อยู่มั้ง
เพราะว่ารถบัสจอดตัวนี้ก็ได้กับรถบัส เอาดีเลย
อ๋อได้ได้ได้
ย้านแต่
ตัวนี้ก็ ว่าถึงกับประมาณ
ที่ ติดงาน
เส้นขาว
หลายวันเลยเหรอ ติดงานเหมือนกัน ห้องน้ำ
รถบัสจอดแนวเส้นขาวนี่
เออเส้นขาวอันมันบ่บ่ได้รบกวนกับอัน
มันสิกินมันสิกินหน้าเวทีเหรอพี่ปัญหาคือคันรถบัสหนีจากดินไปแล้วมันกิน
แม่นครับถ้ากินไปรถบัสกินออกไปมันก็กินไปอีก
มันสิกินมันสิ หน้าเวทีเข้าไป
อันนี้จอดได้ประมาณ
อันนี้เขาเส้นขาวอยู่ เส้นขาวยาวไปเลยเราเอารถปิกอัพก็จะออกปั๊บ เพื่อยังกันแนวหลังเลยรถบัสมันจะมันจะจอดชิดกว่าแล้วก็กันเข้า
ร้านค้าไม่ได้มานวด
ไม่ใช่ครับของหมอลำไม่มีไม่มีร้านค้า
ไม่ใช่เนาะ
แล้วก็ด้านข้างนี่ก็เป็นวงล้อจอดสองด้านกัน ส่วนหน้าเวทีมันจะ ก็ประมาณประมาณล้อล้อรถผมแหละ เป็นพื้นที่นี่ก็ได้ เขาล้อมสังกะสีก่อนเลย
โอ้เวทีก็ลึกดีเนาะเวทีใหญ่
เฮานี่
ยี่สิบเมตรพี่
งานเขาพี่น้องเฮาก็ต้องถอยให้เขามาพี่น้อง
เฉพาะตัวเวทีนะ แต่ถ้าถ้าวัดทั่วไปก็
เอาเจ้าของไปไว้
เป็นนักแสดง
ด้านในครับพี่น้องเพราะว่า
แต่จะเป็นด้านนู้นผมว่ายิ่งแย่เลยมัน
ไม่ได้ครับกินเข้ามาทุก
บ่ซั้นเรานอนบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็เครื่องเล่นก็น่าจะเบิดคืนครับพี่น้องแล้วมื้ออื่นเราเดินทางไกลพร้อมครับพี่น้อง บ่ซั้นเราบ่ได้นอนแน่นอนครับพี่น้อง
รถปิกอัพหัวหน้าเป็นน่าจะเป็นรถพ่อค้าแม่ค้าหลายกว่า
มาเจอกับรถเครื่องปั่นอีกครับพี่น้องครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง จั่งใดก็เดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศให้ชมเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ